เราจะได้ใกล้สาวๆ
เออ
อืมแม่น
อืมทำเพื่อ
สิได้กิน
นั่งโลด
ผู้สาวเนี่ย
แซ่บๆเอ้า
สาวเรือน้อยวะ
<laughs> อ้าวน้ำพริก
นี่ตำถั่วค่ะนั้น
เกลือ
อ่าตำส้มตำ
อืม
ปลาจกไหมไข่ปลาน่ะ
เขาไปจกแล้วข้างๆก็ได้จกจกว่างเอาก็ได้
เอาเออเออแม่นอืม
อืม
มันยังบ่บังเพิ่นนะ
อืม
เจ้าบ่กล้าจกไข่ปลาบ่เด้เด้
บ่จบค่ะ
เป็นผู้สาวบ่
มันมันมีหนังเขาลอกไปแล้วเออ
อืม
ใช่
กินตำถั่ว
อ่ะค่ะเปิดก่อน
ลอกเอาบ่
มันค่อยสวยนี่ไง
มากินส้มตำมา
นี่ไปแล้ว
นี่ค่ะค่อยสวย
มันลอกไปแล้วมันลอกไปแล้ว
สวยเหมือนคนลอกเลย
อืม
กินเบิ้ลแล้วก็เอาน้องไปเล่น
แม่แดงแล้วว่าบ่มักกินปลา
อืมไม่กินได้แม่ตึกปลาเค็มก็ไม่กินนะ
บ่
ไม่กิน
ปลา
ได้มากเอาเบอร์พี่สะใภ้อืมแม่นี่นะ
ค่อยมากินปลาเด้
อืม
อ่ะ
ก็มักกิน
ได้ที่เราได้
แม่อะไร
อันโทษเด้อฝากแก้วน้ำก่อน
ชอบกินปลา
แม่แดงเราบอกว่าเราสลาดแล้วเลยบ่กินปลา
อืมน่า
สลาดแล้ว
อืม
ถ้าปลาสลัดปลาก็คงไม่ให้เรากิน
อ่าบาปลาเก้งไปเบิ่งในประเดี๋ยวจะขึ้นไฟ
ก็คือว่ามาทำ
เจ้าเห็นแล้วเจ้าละหนาวหั่น หาแม่ง เฮ้ยตาค้างไปเห็นทางประเดี๋ยว
บ่อึดบ่อยากเนาะ
ว่ามีรถแดดไม่ได้กิน ไม่ได้ตอนนี้เลี่ยมีรถประเดี๋ยว
ปลาบ่ไข่
อืม
หืม
มันจะค่อยอย่างปลาเลี้ยง
อืมปลาเลี้ยงไม่ใช่ไฟ
มันมันหนามันมันเลยบ่ไข่
เพราะแม่นยามมันขายเนาะ
มันบ่งามมันเลย
น้องสาวจรน่ะไม่มาเหรอ หืม
อะไรนะ
น้องสาวเจ้าน่ะบ่มาบ่
น้องสาว
อืม รู้จักป่ะน้องสาว
คนไหน
น้องสาวหลายบะ <laughs>
น้องสาวน้องสาว บ่เป็นผู้สาว
น้องสาว
กับน้องสาวนั่นแหละกับน้องสาวหลาย
เรียกผู้สาวจะว่าผู้สาวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเจ้ามีเมีย
เข้าใจยังเข้าใจหรือยัง
โสดโสด ผมโสดผมโสด
อืมโสดจะไม่โสดเลย
จอนนี่ไม่เข้าใจคำว่าน้องสาว
อืม
อืมบ่เข้าใจอ๋อก็บ่บอกตรงๆเนาะ ผมก็บ่รู้เด้
อยู่ไม่เป็นแต่นี่
อืมบ่รู้เลยเด้ตามบ่ทันนะบอกง่ายเมื่อกี้ตามบ่ทันเลย ตำบักหุ่งเลาแซ่บบ่
แซ่บ
เลาตำถั่วน่ะแซ่บ
ตอนนี้คือแซ่บ
แบบรสชาติ
แม่นบ่
เพราะว่าหิว
ยังบ่ได้ชุ่มเลย บักทองมานะมาว่าแซ่บ
หิวอะไรก็แซ่บ
แม่น มีสร้างได้เป็นโตเลย
เอาไปให้แม่ลองกัน
ฮะ
เอา
อันนั้นอีกแล้ว ใหญ่แท้อืมแบ่งไหม
อืมไอ้หนังมันจะเอาไป
เนื้อเด้อ
อืม
พอแล้วยายพอแล้ว
แล้วนะ
ผู้สาวเพิ่นบ่ค่อยกินข้าว เพิ่นกินแต่กับ
มาเบิดปันหนึ่งเลยเด้
ปลากลมๆอ่ะ
บ่
กินข้าวปั้นน้อยๆเอา
ส่วนมากผู้หญิงเพิ่นสิกินแต่เส้นนะมักเส้นบ่
หึ
<laughs> บ่
ฮะบ่มักบ่
บ่ปานใด
ส่วนมากผู้หญิงเพิ่นสิมักกินเส้นนะ
แล้วแต่ชอบ หนูมักกินจุไปถึงนู่นน่ะเสือน่ะ ชอบชอบชอบ
ป๊าด
ไอจุ
สายโหดตัวนี้
อาหารอืม ไม่ใช่จุอะไรนะคือจุเย็บปาก <laughs>
แซ่บบ่ตำถั่ว
ผมว่าพอดีเดะ
เค็มบอก
ผมเป็นคนกินเค็มนะ ก็เลยพอดี
แต่ บีกับว่ามันพอดีคือกัน
อืม
เพราะว่ามักกินออกนัวๆชอบกินนัว
ชิมก่อน
นัวน้ำปลาปลาร้า
นัวจริงด้วย
อืมเกือบเลิก
นัวเลิก นัวเลิก
แม่นบ่
เอามาเลยแม่ เอาไปเลย ผมเน้นกินปลาแล้ว
อืม อืม
จอนนี่กลัวมันฉลาดเลยเน้นกินปลา
อืมอืม
ฮะ ระวังก้าง ปลามันก้างเยอะนะคะ
อ่าแม่นเดี๋ยวนี้มันไม่มักกินปลา จ้างก้าง
แม่มีไข่ด้วย
ต้องกินปลาช่อนมา
มักกินปลาข้อ
อืม
ไข่น้อยเนาะ
ปลาดุก ปลาข้อปลาดุกน่ะกิน ตัวนี้ใหญ่น่ะกินตัวนี้น้อยไม่กิน
กลับลำมา
คนภาคกลางเขาถามปลาคอบ่อนไปไหม
นั่นแหละปลาคอบอนเพราะว่าอะไร
เออปลาคอบ่อนไปไหมปลาช่อนปลาช่อนดุกดิกบ่ <laughs> ปลาช่อนอะไร
ว่าย
ปลาช่อนโผล่โผล่โผล่
ปลาช่อน
ปลาช่อนว่ายมาแล้ว
ปลาคอบอน
อืมปลาคอปลาคอบ่อนไปไว้จริง
กินไก่แล้วกินไก่
สะบัดตัว
หืม
สะบัดตัว
ปลาช่อนสะบัด
แต่ปลาเราต้องแบบนี้นะ
บ่อนดิ
อันนี้มันโผล่ขึ้นมานะ
กระโดด
จะจะสีว่าจังไหนเนาะ
มาแมน
มันดิ้น ขาด้อง
ปลาช่อนดิ้น
มันน่ะมันด้อง
อ่ะ
อืม
ปลาช่อนดิ้น
ขาด้อง
อืม ว่ามันกุ้งนะมันก็
ปกติอยู่บ้านมาได้ไปร่ำเนาะทำทำงานหยัง
อ่ารับงานร้องเพลง
อืม
เป็นอ่าร้องเพลงหมอลำเลยนะคะ
อ๋อ
หมอลำซิ่ง
บอก
อย่างไม่ได้ไปทำเรียนแม่ก็เลาะเล่น
แม่ค่ะอยู่บ้าน
เลี้ยงลูก
แมน
เล่นดูเดี๋ยว เล่นโทรศัพท์
ไม่นั้นไม่นั้นก็ไม่นั้นก็ออกงานกับสามี
เล่น YouTube
สุขภาพไม่แดงหรอก
อืม
ไม่นั้นก็ออกงาน
นั่นต้องมี ผู้เลยเว้าอันห้าหูกับฟังผู้เลยเว้าเงี้ยหูกับผ่าน
รำม่วนเจ้า
อืม อยากอยู่ปิ้งไก่อืม มันเจ้าก็ไปกินข้าวกันเลยเนาะ กินก็เลย
วัดดานพระอินทร์มีโรงทานด้วยจอน
อันอันนี้แค่
นี่ต้องทานอยู่บ่
เรียกน้ำย่อย
ใช่ เรียกน้ำย่อยกิน
แค่เรียกน้ำย่อยแค่เคลือบกระเพาะ <laughs> ยังยังยังไม่ตกถึงกระเพาะนะ
ยังมาตกถึงท้องวะแม่
แหมยังไม่ตกถึงท้องอยู่ แค่เคลือบกระเพาะอยู่
กินเลยไก่อ่ะ
เดี๋ยว
โอเคค่ะเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาช่วยมา